ลิปนี้นะครับพามาชมรถครอบครัวเข้าใหม่นะฮะคันนี้ Fortuner TRD 2.8 นะครับผมรถสวยน่าใช้ขับ 2 นะฮะมาดูรายละเอียดตัวรถนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 100,000 กิโลได้เป็นปี 2019 พี่ราคาสดไม่แรงนะราคาสดอยู่ที่ 979,000 บาทนะครับนี่แก้มคางแนบชิดสนิทแบบนี้ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำนะครับล้อแม็ก TRD แท้เดิมโรงงานนะฮะเดี๋ยวพามาดูภายในก่อนผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีผมพาดูแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมนะพี่นะนี่เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะพี่สำหรับใครที่สนใจนะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับอยู่ที่ 2.394 ปี 2.595 ปีนะครับใครสนใจคันนี้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์อยู่ในช่องรถครอบครัวมือสองนะฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับพี่คันนี้เป็น Fortuner 2.8 TRD นะฮะได้เป็นปี 2019 เลขไมล์ผมบอกเลยว่าน้อยมากนะฮะอยู่ที่ 100,000 กิโลเท่านั้นพี่ๆคนไหนนะฮะสนใจรถครอบครัวสนใจ Fortuner ปีใหม่ๆนะครับแนะนำคันนี้เลยนะได้ปี 2019 เลขไมล์ 100,000 กิโลนะพี่นะคันนี้ราคาสดนะ 979,000 บาทครับราคาไม่แรงนะราคาป้ายแดงอยู่ประมาณเกือบล้านแปดเลยนะประมาณนั้นเลยนะใครสนใจคันนี้นะครับห้ามพลาดเลยนะครับผมมาดูออปชั่นมาดูสภาพภายนอกกันนะฮะเดี๋ยวค่อยไปดูออปชั่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูสภาพแบบใกล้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 ๆนะฮะรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะฮะภายนอกเนี่ยเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับออกแบบเป็นตัวสีดำสวยๆแบบนี้นะครับเป็นตัว TRD นะพี่นะ Fortuner TRD ล้อแม็กเป็น TRD มีมาให้แล้วเห็นไหมสวยๆเลยนะเป็นขอบ20 นิ้วนะครับนี่สวยๆนะฮะตัวนี้นะครับได้เป็นTRD นะขอบ 20 นิ้วนะครับล้อไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าได้เป็น double wishbone มาแล้วพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับผมรถสวยมากบันไดข้างคันนี้ก็มีมาให้แล้วด้านหลังเนี่ยเป็น four link นะครับในเรื่องของ Fortuner ที่ออกแบบเป็น four link นะครับตัวนี้มันจะทำให้ทรงสปอร์ตนะครับผมมันจะเป็นรูปทรงของเขาเขาตั้งใจที่จะให้มันเป็นทรงสปอร์ตไม่เหมือนกับตัว MU-X MU-X จะเป็นรูปทรงของ luxury นะครับแนวแบบเรียบร้อยเรียบร้อยไม่เป็น luxury นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Fortuner จะเป็นทรงสปอร์ตเป็นแบบนี้นะครับคือการออกแบบมันไม่เหมือนกันแต่ว่าจะถ้าความนิ่มนวลนะฮะต้องยกให้ทาง MU-X เขาเลยต้องขอโทษนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะฮะก็จะสั่นนิดนึงแต่ว่าพี่ๆเดี๋ยวผมจะพยายามให้นิ่งที่สุดนะครับนี่สวยๆโลโก้ด้านหลังนะฮะสปอร์ตTRD Sport นะแล้วก็คาดเอวด้วยคำว่า Fortuner มีมาให้นะครับนี่ชุดแต่งนะครับเป็นชุดแต่งแท้ TRD เดิมโรงงานแน่นอนนะครับตัวนี้ได้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 100,000 รถใช้งานน้อยมากได้เป็นสีดำนะฮะนี่ ด้านล่างมีปลายท่อมาให้ด้วยนะครับ พี่คนไหนสนใจคันนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะฮะอยู่ที่ 394 ปีนะฮะ 2.59 5 ปี 3.59 6 ปี แล้วก็ 4.49 7 ปีเท่านั้น สนใจโทร 082 571 3369 พามาดูตัวรถรอบคันแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูตัวรถใกล้ๆนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รถสวยน่าใช้นะครับผมนี่ นะครับ ตอนนี้นะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ 2.394 ปีเนี่ยก็คือจะต้องเป็นพนักงานบริษัทนะครับ มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับ มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี รับดอกเบี้ยพิเศษนี้ไปนะครับ 2.39 4 ปี 2.59 5 ปี 3.59 6 ปี 4.49 7 ปีเท่านั้นนะครับ ไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะฮะนี่ เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มรถยังไม่ล้างเลยนะพี่นะนี่ แบบเรียวๆเลยครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมก็เอามาให้ชมแล้วนะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับมีไฟ daytime ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ สวยๆล้อแม็กแท้เดิมโรงงาน TRD ครับพี่นี่แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ ไม่มีอ้าออกแน่นอนรถสวยน่าใช้ เหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนนะฮะไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะ นี่ เปิดเข้ามาภายในพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะครับผมมีมาแบบครบๆแล้วก็ cruise control มีมาให้นะครับแล้วก็มีหน้าจอ touch screen มาให้นะฮะแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode นะครับผมแบบขั้นบันไดแบบนี้มันแม่นยำในการเข้าเกียร์นะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆสี two-tone แบบนี้เลยนะฮะรถสวยมากครับพี่คนไหนสนใจโทรมา 082 571 3369 ด้านหลังพับเก็บได้นะนี่พับให้ดูแล้วฝั่งหนึ่งนะนี่สวยๆนะฮะเบาะหนังเต่งๆตึงๆสี two-tone มี scuff plate TRD มาให้นะครับมาดูฝาท้ายกันบ้างไฟท้าย นะฮะไม่แตกไม่ร้าวเป็น Full LED มาแล้วนะครับผม ดูฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ เบาะท้ายเนี่ยมันจะถ้าเกิดเก็บเนี่ยจะแขวนออกด้านข้าง มิติตัวรถก็จะดูสูงขึ้นนะครับ จะแตกต่างจาก MU-X MU-X จะเรียบลงนะครับมิติตัวรถก็จะดูกว้างขึ้นนะครับมันแตกต่างกันในเรื่องของความสะดวกสบายมิติตัวรถนะครับ ถ้าชอบความสูงก็ต้อง Fortuner แต่ถ้าชอบความหรูหรา Luxury ก็ต้องเป็น MU-X นะพี่นะ รถสวยมากนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ มี ตัวนี้มาให้ด้วย กันสาดนะครับ แล้วก็ได้เป็น rack หลังคามานะครับ เดี๋ยวผม ไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเนาะ คันนี้เป็น push start มาแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ TRD นะเป็นตัว TRD เครื่องยนต์ 2.8 เมื่อกี้ขอโทษพูดผิดนะฮะ นี่ตกแต่งด้วยเส้นสายที่เป็นสีแดงแบบนี้รถสวย นะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 กับอีก 3,000 โลนะครับไมล์ใช้งานน้อยมากพี่ รถคันนี้ใช้งานน้อยมากใครสนใจคันนี้นะโทรมาที่ 0825713369 ปุ่มอะไรหุ้มหนังปุ่ม multi นะครับ Cruise Control นะฮะแล้วก็นี่อันนี้จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับหน้าจอของ MID ตรงนี้นะครับกดเปลี่ยนดูกดดูโหมดต่างๆได้หมดเลย นะฮะได้หมดเลยเห็นไหมนะครับหน้าจอสามารถ touch screen ได้นะครับแล้วก็ กดโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับกดหาโหมดตรงนี้ได้กด เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยแล้วก็มีเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับผมหรือว่าจะสัมผัสด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าสำหรับผู้ขับขี่ครับส่วนใหญ่เขาจะสัมผัสตรงนี้กัน นะฮะ ส่วนใหญ่จะสัมผัสตรงนี้กันนะครับแอร์ดิจิตอล auto นะครับนี่ กด auto ได้เลยถ้าใครชอบนะแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองอ่ะผมจะชอบแบบว่า มันจะมีอุณหภูมิของผมที่ผมชอบอยู่แล้วผมจะไม่ชอบแบบลมแรงๆอะไรอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็มีกล่อง cool bag มา cool box มาให้นะฮะมันเป็นการ เขาเรียกอะไร เก็บ อุณหภูมินะครับเก็บอุณหภูมิความเย็นไว้นะฮะสำหรับคันนี้สำหรับ cool box นะช่องเก็บของมีมาให้2ช่องนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสำเนารถมาแบบครบเลยนะตกแต่งด้วย Kevlar ด้านข้างตรงนี้ นะฮะลาย Kevlar เลยนะครับผมแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT แบบขั้นบันไดแม่นยำในการเข้าเกียร์มาพร้อม manual mode บวกลบนะครับ Eco Mode มีมานะครับ Power Mode มีมาการลื่นไถลมีมาแล้วก็นี่ที่สำคัญ Paddle Shift นะ Paddle Shift พี่คนไหนชอบเรื่องของความเร็วความสปอร์ตคันนี้ผมแนะนำเลยได้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ 2.8 TRD พี่นะครับมันใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ รถจริงๆรถก็ไม่ได้โคลงเคงมากผมว่าถ้าเกิดว่าใครชอบสนใจโทรมา 082 571 3369 เดี๋ยวไปนั่งตอนหลังให้ดูนะพี่นะผมเนี่ยสูง 178 นะฮะผมสูง 178 เดี๋ยวมาดูหัวเข่ากันว่าหัวเข่าผมจะชนไหม นะครับเดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก่อนนี่นะครับเบาะหนังตึงมากนะครับแล้วก็มีพรมกระดุมติดมาให้รอบคันแล้วนะครับพี่ดูหัวเข่าผม นะฮะนี่ไม่ชนนะครับเหลือเยอะเลยเหลือเยอะเลยนะครับไม่ชนเลยนะแล้วก็วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าชัดเจนนะครับ เห็นไหม นะฮะสวยนะครับผม นี่ครับวิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าเนี่ยมันสวยมากเลยนะคอนโซลหน้าออกแบบได้ดีมากนะครับเป็นตัวของตัว TRD นะครับผมดูเบาะด้านหน้าเห็นไหมฮะเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยเป็น two-tone สีดำแดงสลับกันนะฝ้าเพดานนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนรถสวยน่าใช้นะครับเป็นรถสวยน่าใช้เลยนะฮะนี่เห็นไหม นะเสา A นะครับก็จะเป็นในเรื่องของสีเบจสีเบจเนี่ยมันจะทำให้วิสัยทัศน์ของเราจริงๆมันทรงสปอร์ตมันควรจะเป็นสีดำแต่ว่าเรื่องนี้โตต้าเขาเน้นย้ำมามันเป็นรถครอบครัวเนาะถ้าเกิดว่าเสา A เป็นสีดำเนี่ยมันจะทำให้ดูทึบดูไม่สบายตานะฮะคราวนี้เขาเลยใส่ตัวเสา A ที่เป็นสีเบจเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้ดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับนี่เขาใส่ใจเรื่องนี้มากเลยนะฮะฝั่งนี้นะครับด้านหลังกว้างๆนะครับเป็นเบาะหนังเต่งๆตึงๆสามารถนั่งได้7ที่นั่งนะฮะด้านหลังก็นี่ เห็นไหม นะครับ นั่งได้หลายคนนะฮะพี่คนไหนสนใจโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์มาที่ parnpi1992 นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย เปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความสะอาดสะอ้านกันก่อนแต่บอกก่อนนะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่และยังไม่ได้ล้างเลยฝุ่นเมื่อกี้ยังมีจับอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะทำการชงและล้างให้นะครับตรงไหนมีตำหนิเดี๋ยวเราตรวจสอบเองเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะฮะก่อนที่จะวางขายแน่นอนครับพี่ดูเรื่องของความสะอาดก่อนนะเป็นหลักเลยนะฮะเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติถ้าถึงดิวที่จะต้องเติมเดี๋ยวเราเติมให้นะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องนะฮะถ้าเราถึงดิวต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เช่นกันนะครับถ้าต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะฮะเราตรวจสอบดูคุณภาพนะว่าสามารถใช้งานได้ไหมถ้ามันไม่สามารถใช้งานต่อได้เราเปลี่ยนให้ทันทีนะครับ ฝากระโปรงหน้านะสวยๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีลักยิ้มมานะครับนี่รถสวยมากมาดูใกล้ๆนะครับนี่ นะฮะตัวนี้นะครับเหลี่ยมสันคมตรงนี้นะผมบอกเลยเอามือลูบดูเราจะรู้ว่ารถทำมาหรือไม่ทำมานะฝากระโปรงมันจะไม่มีรอย มันจะไม่มีรอยขรุขระแน่นอนนะฮะนี่เห็นไหมหัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีรอยขันไขขยับนะครับรถสวยน่าใช้ นะครับแล้วก็ ตรงนี้มีสติกเกอร์มารถไม่ได้ทำสีแน่นอนนะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าหัวน็อตมันมีรอยขันมานะอ๋อไม่มีครับมันเป็นรอยด่างของสีนะฮะรอยด่างของสีดูจากด้านหลังดูจากด้านในแล้วไม่ใช่รอยทำนะพี่นะนี่ นะฮะ สวยๆนะครับตรงนี้นะครับเอาเล็บจิ้มไปจะต้องเป็นซิลิโคนนะจะต้องเป็นรอยเล็บเท่านั้นนะฮะห้ามเป็นรอยเม็ดอาร์ครอยอาร์คมารอยเหล็กมานะจะต้องเป็นซิลิโคนนะครับพี่คนไหนสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับดูแก้มข้างกันนะฮะนี่หัวน็อตต่างๆจุดเชื่อมต่อไฟนะครับจุดเชื่อมต่อไฟนะดูดีๆนะฮะไฟแท้ไฟเดิมนะฮะเป็นของไทยโคอิโตะเท่านั้นนะครับผมนี่เห็นไหม หัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะฮะรอยจุกต่างๆไม่มีรอยงัดออก รถสวยมากพี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากนะฮะนี่ จุกต่างๆไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นโลโก้ของไทยโคอิโตะอยู่ตรงนี้นะฮะมีโลโก้อยู่ที่คนไหนสนใจโทรมาที่ 082 571 3369 หรือแจ้งไลน์มา PARNPI 1992 เดี๋ยวมาดูประตูกันครับนี่ดูแก้มข้างก่อนแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับผมมีคิ้วซุ้มล้อให้ด้วยนะฮะ เปิดเข้ามาด้านข้างนะครับนี่ ถ้าเป็นตรงนี้ผมขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวแกะแล้วมันจะเก็บพอเอาเข้าไปเนี่ยพอใส่ไปเหมือนเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมด้วยเหตุผลที่ว่ามันจะมีอากาศหรือมีเสียงเล็ดลอดเข้าไปพี่มันจะไม่ ห้องโดยสารมันจะไม่เงียบเหมือนเดิมนะนี่ผมก็เลยจะให้ดูสิ่งแรกเวลาเกิดการชนจะมีการถอดออกก็คือตรงประตูเราต้องดูหัวน็อตพี่ เห็นไหม หัวน็อตไม่มีรอยขันไขขยับนะครับนอกจากนั้นแล้วพี่มาดูตรงเหลี่ยมสันประตูเนี่ย รอยสปงเม็ดองเม็ดอาร์ครอยซีลต่างๆนะต้องอยู่ในสภาพปกติห้ามมีรอยบิดเบี้ยวนะครับถ้าเป็นการบิดเบี้ยวของตัวโครงสร้างไม่เป็นไรแต่ถ้าบิดเบี้ยวที่ไม่ใช่ของตัวโครงสร้างอ่ะพี่ตีได้เลยว่ารถทำมานะครับนิดหน่อยก็ได้นะฮะนี่ นะหัวน็อตด้านหลังนะครับไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะพี่รถสวยน่าใช้นะครับ TRD ครับเพจนี่ตรงนี้พี่ดูดีๆนะถ้าเป็นรอยบิดเบี้ยวของโครงสร้างแบบนี้ไม่เป็นไร นะฮะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามีรอยบิดเบี้ยวแบบยิกๆเหมือน นิดหน่อยครับเราสามารถสัมผัสแล้วเรารู้ได้เลยนะพี่นะนี่มาดูด้านหลังกันด้วย เปิดเข้ามาด้านหลังเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดเชื่อมต่อต้องดูดีๆนะครับพี่จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะ วันนี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานี่จุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับนี่เห็นไหมจะต้องเป็น จะต้องเป็นมีรอยเชื่อมต่อแบบนี้นะห้ามเป็นแผ่นเดียวกันเด็ดขาดหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขันไข หัวน็อตต่างๆนะฮะไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนพี่คนไหนสนใจทักมาได้นี่เห็นไหม รถสวยน่าใช้นะครับ รถสวยน่าใช้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆอยู่ครบนะพี่มาดูประตูฝั่งนี้ นะฮะดูหัวน็อตกันก่อน หัวน็อตนะครับไม่มีรอยขันไขขยับแน่นอนนะฮะ รถสวยเลยนะคันนี้เป็น TRD นะพี่นะใครสนใจนะครับโทรมาที่ 0825713369 หรือแจ้งไลน์มา PARNPI 1992 เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อน นะฮะนี่หัวน็อตนะครับ สวยไม่มีรอยขันไขขยับตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะผมบอกไปแล้วนะต้นคลิปดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานประจำนะครับก็สำหรับมีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษที่ 2.39 4 ปี 2.59 5 ปี 3.59 6 ปี 4.49 7 ปีเท่านั้นสนใจโทรมา 0825713369 แอดไลน์มาที่ PARNPI 1992 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนจากกันไปรบกวนพี่ๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะผมเชื่อว่าผมพาพี่ดูรถทุกซอกทุกมุมและหัวน็อตต่างๆที่ผมพาพี่ดูหมดถ้าพี่ตัดสินใจได้นะครับผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบพี่ตัดสินใจได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ